เขาจะสอนวิธีการรัดเข็มขัดเตรียมชูชีพเตรียมอะไรอย่างเงี้ยแม่ต้องท่องจำไม่หมดนะ
มึง มีชูชีพแล้ว
ใช่
มึงมาเรือไง สาว
ทำไมแอร์มีแต่สวยๆ
เออ มึงคิดไม่ดีป่ะ ครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเนี่ย
ตื่นเต้นมากๆ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสานร้องเพลงนำมาขนาดนี้แน่นอนวันนี้แม่และเดอะแก๊งอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นที่เขาว่ากันว่าผ้าไหมดังมากมีหมอแคนสุดม่วน
เมือง และ
ดูซิว่าแก๊งเรามาเยือนจะม่วนสมชื่อหรือเปล่ารอบนี้แอบพาแม่ติดแกรมนั่งเครื่องบินครั้งแรก
รอบ นั่ง
เพราะว่าแม่บอกว่าถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้นั่งเครื่องแถมหันมาถามผมว่าไอ้อาร์ตเรานึ่งข้าวเหนียวหมูทอดไปกินบนเครื่องบินได้ไหมวะแม่นั่นเครื่องบินไม่ใช่รถเครื่อง
แถม
จะนึ่งข้าวเหนียวมากินบนเครื่องคืออะไรวะ
ได้ บอกไอ้อาร์ต
อันนี้ไม่ได้โจ๊กนะพี่บอย
เออ
คือเรื่องจริง
ทำเป็นโกลาลานกิน
เขาจะตั้งใจจะใส่ถุง
คือทำข้าวเหนียวแล้วแบ่งใส่ถุงแล้วก็ให้
เอาหมูใส่ในถุง
ทุกคนกินบนเครื่อง
ไล่ก็ว่ากูจะไปหิว
กว่าจะหิว
จะหิวในบนเครื่อง
นี่เมื่อกี้ที่สนามบินก็ฉี่มาแล้วนะ
ขึ้นนะคะ ก็บอกแล้วไง
เป็นไงหูรูดพันใจ
หูรูดพัง
PTT Station นะเนี่ยเจอไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวส่งเจอปุ๊บเรียกเจอปุ๊บแวะ
อ๋องานนี้ลืมบอกเรามาเที่ยวแล้วก็ทำงานไปด้วย collab กับช่องพี่บอยนะครับมาถึงขอนแก่นพี่บอยก็มารอรับถึงสนามบินก็ตามธรรมเนียมของแก๊งเรา 3 กิโลแม่ปวดฉี่ลูกๆก็อยากกินกาแฟแล้วก็เลี้ยวรถเข้าไปเลยที่
คอน มา และ 3 ส่วน ว่า
PTT Station ทางห้องน้ำสะอาดมีกาแฟอร่อยๆที่ร้านคาเฟ่อเมซอนพี่บอยบอกว่าสั่งเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองความที่แม่สอนเรามาดีและเราเป็นคนขี้เกรงใจซะด้วยเลยสั่งกันมาแค่1แก้วหมายถึงคนละ1แก้วนะครับแต่บังเอิญที่คาเฟ่อเมซอนมีขนมด้วยจัดหนักจัดเต็มจนพี่บอยแบบบ่นนิดหน่อยหน่อยจริงๆบ่นนิดเดียว
มี และ เพราะ ก็เลย เอา ก็ นิด ถ้าไม่มากับพี่บอย
ยายส่งและครอบครัว สั่งสนั่นหวั่นไหวพนักงานชงกาแฟก็คือมือสั่นแล้วนะคะว่า
สั่งเฉพาะกาแฟ
ไม่ได้สั่งเฉพาะกาแฟค่ะขนมมันก็สั่ง ก็คือจัดหนักอะเนาะ หักค่าตัวยายส่ง
ค่าตัวเนี่ยเขาไม่ได้หักแล้วมันไม่ได้แค่ศูนย์นะแม่ถ้าไม่พอมันจะติดลบนะค่าตัวแม่ต้องจ่ายเพิ่มนะ
ลบ
เอาไปคืนที่พลอยกูไม่เอาแล้ว
หลังจากดื่มกาแฟและทานขนมกันจนอิ่มแล้วพี่บอยก็พาเดินทางกันต่อไปอำเภอชนบทไปบุกโรงงานแจ่วบองแม่ลำดวนกันเพราะแจ่วบองเป็นเมนูโปรดของแม่และเอ็มเลยเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของชุมชนนี้เลยเลยทำจากปลาร้าปลากระดีหอมและอร่อยมากถ้าใครอิจฉาและอยากทานแบบเรากระซิบบอกว่าแจ่วบองแม่ลำดวนมีวางขายอยู่ที่ร้านไทยเด็ดศูนย์รวมความอร่อยจากชุมชนต่างๆ
แถม บอก แต่ถ้า แอบ แจก เขา สุด ใน
PTT Station ร้านไทยเด็ดเนี่ยขายสินค้าที่มาจากชุมชนต่างๆเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนทำให้คนในท้องที่มีอาชีพอีกด้วยมาถึงแม่และพวกเราตั้งใจดูโรงงานกรรมวิธีการผลิตแจ่วบองแม่ลำดวนอย่างตั้งใจดูมากก็ตั้งใจแหละครับแต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องอะเนาะก่อนค่อยไปดู
โดย เขา เพื่อ และ ก็ และ แจก ก็ แต่ กิน แม่ขึ้นรถ
ไปด้วยได้ไหม
แน่
ที่มึงใจเย็นๆนะไอ้เขาคนเขาก็มองอยู่ไอ้นี่อยากกินส้มตำลูกแม่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ทำไม
ตะกาแทบทุกคนพอเห็นส้มตำวิ่งเข้าใส่โอ้โหปลาร้าหอมมากว่ะ
กลิ่นมันยังไงคะแม่
น้าก็กินปลาร้านี่แน่ ไอ้เหี้ยจะถามเพื่อมันเป็นปลาร้ามันจะไปกินกะปิได้ไง
เราจะกินทันเขาไหมอะ เราจะกินทันเขาไหม
ไม่รู้พี่
เนี่ยดูน้ำพริกเนี่ยไม่ว่าจะทำที่ไหน
ทำไม
รุ่นราวคราวเดียววุ่นวายไอ้ฟุกหลับ
ไม่สนใจอะไรใช่ไหม
ไม่สนใจอะไรเลย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
มาขอนแก่นครั้งนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆ นอกจากได้มาเที่ยวพักผ่อนและสัมผัสวัฒนธรรมของจังหวัดขอนแก่นแล้วยังได้มาเที่ยวโรงงานทำแจ่วบองแม่ลำดวนอีกด้วย บอกเลยเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่อร่อยมาก แม่บอกว่าปลาร้าที่นี่ทำจากปลากระดีนี่แหละทีเด็ด ใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยไปหาซื้อกันได้ที่ร้านไทยเด็ดร้านของฝากจากชุมชนที่ PTT Station ซึ่งไม่ได้มีแค่แจ่วบองแม่ลำดวนนะ ยังมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศอีกมากมายช้อปปิ้งที่ร้านไทยเด็ดก็เท่ากับช่วยชุมชนต่างๆ ให้มีรายได้ได้ทานของอร่อย และยังได้สนับสนุนสินค้าจากคนไทยด้วยกันด้วยนะ
ไทยเด็ดเขามีความตั้งใจที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อย สามารถที่จะสร้างแบรนด์และมีพื้นที่ขายสินค้าได้มากขึ้น
แต่ตอนนี้ผมขอไปทานแจ่วบองอร่อยๆคลุกข้าวซะหน่อย ฝากกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วมาดูกันว่าทริปหน้าแม่และเด็กจะพาไปป่วนไปซนกันที่ไหนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อ
ไอ้พวกกลัวกูหนีอ่ะ